สื่อวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ เป็นสื่อที่ทรงอิทธิพลสูง ไม่เฉพาะการให้ข่าวสารความบันเทิงต่างๆแก่ผู้ชมผู้ฟังเท่านั้น แต่บทบาทที่สำคัญอีกด้านหนึ่งคือ หน้าที่ให้ความรู้และการศึกษาต่างๆแก่ประชาชน มีความพยายามผลักดันแนวคิดในการใช้สื่อเพื่อการศึกษาในรัฐบาลหลายยุคหลายสมัย แต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จอย่างจริงจัง จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ กรมประชาสัมพันธ์จึงร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ จัดทำรายการวิทยุเพื่อการศึกษาในโรงเรียน ให้สัมพันธ์และสอดคล้องกับหลักสูตร และให้การศึกษานอกระบบตามแนวทางการศึกษาตลอดชีวิต จากนั้นในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระยะที่ ห้า ก็มีโครงการพัฒนาเครือข่ายวิทยุกระจายเสียงเพื่อการศึกษาแห่งชาติ โดยเริ่มตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และเสร็จสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป้าหมายสำคัญของการจัดโครงการในครั้งนั้นคือ การใช้สื่อเพื่อให้เกิดความรู้ การศึกษาของกลุ่มผู้ฟัง ผู้ชม และเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความเท่าเทียมระหว่างคนในเมืองกับคนชนบท ต่อมาความคิดใช้สื่อเพื่อการศึกษาเริ่มขยายมาถึงโทรทัศน์ เมื่อกรมประชาสัมพันธ์ได้รับงบประมาณช่วยเหลือจากรัฐบาลญี่ปุ่น จำนวน สามร้อยสามสิบ ล้านบาท เพื่อจัดตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยเป้าหมายหลักที่ประกาศให้สังคมไทยรับรู้ก็คือ ความพยายามในการสร้างสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ เพื่อเป็นช่องทางในการให้การศึกษาและความรู้แก่สังคม แต่ด้วยเงื่อนไขที่กรมประชาสัมพันธ์และช่อง สิบเอ็ด เป็นสื่อของรัฐ ดังนั้นการกำหนดนโยบายและการบริหารจึงต้องขึ้นอยู่กับพรรคการเมืองที่มาเป็นรัฐบาลแต่ละยุคแต่ละสมัยเป็นหลัก นอกจากนี้ต้นทุนประกอบการที่สูงจึงเป็นข้ออ้างให้ช่อง สิบเอ็ด เปิดโอกาสให้เอกชนเข้ามาร่วมผลิตรายการ โดยมีโฆษณาเชิงภาพลักษณ์หรือการทำกำไรเชิงพาณิชย์มากขึ้น ไม่แตกต่างจากสถานีโทรทัศน์ช่องอื่นๆ แนวคิดเรื่องสื่อเพื่อการศึกษา กรมประชาสัมพันธ์ รวมทั้งวิทยุเครือข่ายเพื่อการศึกษาจึงลดบทบาทลงไปเรื่อยๆ กระทรวงศึกษาธิการภายใต้การนำของดอกเตอร์รุ่งแก้วแดง ขยับตัวอีกครั้งเพื่อผลักดันสื่อเพื่อการศึกษา โดยการจัดตั้งโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม หรือ อี ที วี แต่ก็มีข้อจำกัด เพราะผู้รับชมต้องติดตั้งอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียม หรือไม่ก็ต้องเป็นสมาชิกของเคเบิลทีวี จึงเป็นคำถามว่านโยบายนี้ตอบรับกับความต้องการเพื่อขยายความรู้ให้แพร่หลาย และเข้าถึงผู้คนกว้างขวางได้มากน้อยเพียงใด ความหวังของการปฏิรูปคลื่นความถี่วิทยุโทรทัศน์ไทยจึงสะดุด เพราะยังไม่มีกสช.และไม่อาจข้ามพ้นอำนาจของผลประโยชน์ทับซ้อนจากทุนธุรกิจและการเมือง พลอยทำให้การปฏิรูปการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนในประเทศ ก็หยุดชะงักตามไปด้วย คำตอบที่ทุกฝ่ายรอคอยก็คือรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ว่าจะมีบทบัญญัติเพื่อสร้างความชัดเจนให้เรื่องนี้อย่างไร และที่สำคัญคือความจริงใจของภาครัฐที่จะผลักดันสื่อวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาอย่างแท้จริง